สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เช้านี้นะครับ จะพามาดูกระชายดำ นะครับ ก็ พอดีเมื่อวานช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็เข้าสวนนะครับ เพราะต้องเตรียม สอง กิโล ส่งไปเป็นตัวอย่างที่เชียงใหม่ หนึ่ง กิโล นะครับ แล้วก็ส่งไปที่สงขลาอีก หนึ่ง กิโล ไปเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ ใครดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ทำวิดีโอเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ กระชายดำเนี่ยสาระ ของมันเนี่ยก็คือว่า เราจะเก็บเกี่ยวก็ต่อเมื่อต้นของมันล้มทั้งหมดนะครับ คือเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับ ต้นมันก็จะเริ่มล้ม แล้ว หัวของมันเนี่ยจะเริ่มลงสีดำนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่คือกระชายดำของแท้นะครับ คือตัวอย่างสี นะครับ สวยนะครับ แล้วก็ กลิ่นก็จะหอมนะครับ ถ้าแก่เต็มที่แล้วกลิ่นจะหอมมากนะครับ ในถุงนี้เหมือนกันนะ ถุงนี้จะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับ นี่ฮะ หัวจะ นี่ฮะ เราจะเห็นว่ามันจะ เริ่มออกสีดำนะครับ เดี๋ยวผมหักให้ดูนะครับ นี่ นะ นะ นี่ สวยนะครับ กระชายดำ นะครับ ก็แปลงนี้ก็ปลูก ตั้งแต่เมษานะครับ โอ้ย <coughs> นะครับ ก็นี่ก็จะไปเป็นตัวอย่างนะครับ กระชายดำ กระชายดำนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ